เมื่อรับคำสั่งจากพ่อเลี้ยงสุริยาแล้วไอ้แถมก็ไม่รอช้ารีบกลับเข้าห้องนอนของตนคว้าดิวสปริงเหน็บหลังเอาชายเสื้อฮาวายคลุมทับรีบออกจากคฤหาสน์หลังนั้นขึ้นแท็กซี่ไปยังซอยสุทธิสารทันที แต่เขากลับต้องผิดหวังเพราะประตูรั้วบังกะโลใส่กุญแจด้านนอกแสดงว่าขณะนี้ปกรณ์กับแรมใจไม่อยู่บ้านเขาจึงเดินย้อนกลับมานั่งกินกาแฟที่ร้านหน้าปากตรอกด้วยความกระวนกระวายใจและเพื่อให้แน่ใจว่าปกรณ์อยู่บังกะโลหลังนั้นจริงเขาจึงเลียบเคียงถามคนเดินโต๊ะว่า รู้จักคนชื่อปกรณ์ไหมน้องชาย เด็กหนุ่มกระพริบตาถี่รูปร่างไงครับสูงใหญ่ผมหยักโศกอ๋อเมียเป็นคนทางเหนือไอ้แถมดีดนิ้วเปาะ นั่นแหละใช่อยู่บ้านชั้นเดียวทาสีเขียวติดกับตึกใหญ่ครับคนเดินโต๊ะบอกแต่ตอนนี้ออกไปข้างนอกขอบใจมากขอกรุงทองสักซองได้ครับ แล้วเด็กหนุ่มก็เดินไปหยิบมาให้ไอ้แถมดูดโอเลี้ยงจุดบุหรี่สูบกลางหนังสือพิมพ์รายวันฆ่าเวลา1 ชั่วโมงให้หลังแท็กซี่คันหนึ่งแล่นช้าๆเข้ามาในซอยสุทธิสารผู้ที่นั่งรถคันนี้มาคือปกรณ์แรมใจพร้อมด้วยถุงกระดาษสีน้ำตาลบรรจุผงซักฟอกกับของกระจุกกระจิกอีกหลายอย่าง จอดหน้าปากตรอกซ้ายมือปกรณ์บอกโชเฟอร์เบนรถเข้าชิดขอบทางพร้อมแตะห้ามล้อให้ช้าลงกว่าเดิมทันใดนั้นสายตาของปกรณ์ซึ่งสอดส่ายสายตาระแวงภัยตามปกติวิสัยก็เหลือบไปเห็นไอ้แถมคู่อาฆาตเก่านั่งอ่านหนังสือพิมพ์ในร้านกาแฟสมองเขาสั่งงานโดยพลันชะโงกตัวเอื้อมมือแตะไหล่โชเฟอร์แล้วบอก เลยไปก่อนอย่าหยุด คนขับแท็กซี่ถอนเท้าขวาจากเบรกเหยียบคันเร่งน้ำมันให้มันพุ่งผ่านหน้าปากตรอกไปอย่างรวดเร็วแรมใจหันมองปกรณ์เลิ่กลั่กอะไรกันคะมีคนมาเยี่ยมเราใครคะอย่าหันไปมองค่ะไอ้แถมในตาแรมใจเบิกโพลงที่ไหนร้านกาแฟทำยังไงกันดีปกรณ์ไม่ตอบแต่บอกโชเฟอร์จอดตรงนี้พี่ชายเมื่อโชเฟอร์แท็กซี่แอบเข้าข้างทางแล้วหยุดสนิทปกรณ์ก็ชำระค่าโดยสารแล้วพาแรมใจลงจากรถก่อนพูด ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หิ้วของเดินเข้าบ้านไม่ต้องหันไปมองมัน แรมใจทำหน้าฉงนแล้วคุณผมตามไปทีหลังแน่ใจนะคะนายแถมไม่ทำอะไรแรมชายหนุ่มยิ้มเหี้ยมเหี้ยมอย่างมากมันก็บังคับคุณให้หุบปากนิ่งทำตามคำสั่งมันก็แล้วกันหญิงสาวเลิกคิ้วขึ้นหมายความว่าใช่คราวนี้แถมเสร็จผมแน่ กล่าวจบก็ส่งถุงกระดาษบรรจุกล่องผงซักฟอกให้แรมใจถือเดินออกไปจากที่นั่นแล้วปกรณ์ก็ข้ามฟากไปยังร้านขายเครื่องสำอางฝั่งตรงข้ามยืนดูเมียรักเดินผ่านร้านกาแฟปากตรอก จริงอย่างที่เขาคาดคะเนไว้กล่าวคือไอ้แถมมันรีบชำระเงินค่าเครื่องดื่มเหลียวซ้ายแลขวาอยู่ครู่หนึ่งก็เดินตามหลังแรมใจเข้าไปในตรอกปกรณ์ถลกแขนเสื้อเชิ้ตขึ้นเดินข้ามถนนสุทธิสารเข้าทางอีกตรอกหนึ่งใกล้กันปีนรั้วบ้านว่างที่มีป้ายปิดประกาศให้คนเช่าเปิดประตูสังกะสีด้านหลังเดินลุยกองขยะผสมน้ำคลำมุ่งสู่รั้วลวดหนามหลังบ้านเขาที่มองเห็นอยู่เบื้องหน้า ขณะนั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่ไอ้แถมกำลังขู่เข็นแรมใจอยู่ในห้องรับแขกที่ปิดประตูหน้าต่างทุกบานมันเปิดวิทยุดังลั่นเพื่อกลบเสียง ปกรณ์อยู่ไหน แรมใจทำเป็นตัวสั่นงันงกกำลังตัดผมร้านไหนแถวสะพานควายถ้าส่งเสียงร้องจะบีบคอตายคามือ แล้วมันก็ผูกปากมัดเท้าแรมใจด้วยผ้าม่านหน้าต่างปล่อยให้นอนกลิ้งโคโลอยู่ในห้องรับแขกก่อนถือดิ้วสปริงออกไปเดินรอที่หน้าประตูบ้านปกรณ์ลอดรั้วลวดหนามด้านหลังเข้ามาอย่างเงียบกริบเขาค่อยๆจรดปลายเท้าเดินบนสนามหญ้าผ่านครัวมุ่งสู่ตัวบังกะโลเงี่ยหูฟังเหตุการณ์เมื่อไม่ได้ยินเสียงอะไรเขาก็ก้าวต่อไปทันใดนั้นสายตาก็แลเห็นไอ้แถมกำลังยืนหันหลังก้มลงมองรอยแตกของประตูรั้วก็เดาออกว่ามันคงจัดการอุดปากแรมใจเรียบร้อยแล้วก่อนมาดักเล่นงานเขาตรงนี้ปกรณ์จึงคว้าด้ามเสียมที่พิงอยู่โคนมะม่วงค่อยๆย่องตรงรี่ไปหามันพอถึงตัวก็เงื้อด้ามเสียมฟาดท้ายทอยคู่อาฆาตเก่าเสียงดังเหมือนทุบมะพร้าวห้าวด้วยสากกระเบือ เข่าไอ้แถมทรุดฮวบพร้อมสติสัมปชัญญะดับวูบลงโดยไม่รู้ว่าของแข็งที่โดนเขาเต็มรักคืออะไรและใครเป็นคนตีชายหนุ่มยึดดิ้วสปริงที่หล่นอยู่ข้างๆร่างนั้นมาเป็นกรรมสิทธิ์แล้วก้าวยาวๆเข้าไปในห้องรับแขกเห็นเมียรักลืมตาแป๋วในลักษณะถูกผูกปากและมัดแขนขาจึงรีบช่วยแก้ออกแรมใจโอบกอดเขาทันทีที่เป็นอิสระ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าปกรณ์ถามเธอส่ายหน้าไม่ค่ะมันทำอะไรมั่งมันขู่จะฆ่าถ้าส่งเสียงเอะอะ ปกรณ์จูบแก้มแรมใจรับขวัญคุณเล่นละครเก่งมากในแถมอยู่ไหนแล้วคะชายหนุ่มเอื้อมมือไปปิดวิทยุแล้วโอบสะเอวเมียรักพาเดินไปที่หน้าต่างผลักมันเปิดออกโน่น ในตาแรมใจเบิกโพลงเมื่อเห็นร่างไร้สติผู้บุกรุกนอนเหยียดยาวขวางประตูอยู่ตายเหรอคะปกรณ์สั่นหัวไม่หรอกเพียงแต่สลบเท่านั้นแล้วจะทำยังไงต่อก็ย้ายออกจากบ้านนี้ไม่ให้ใครรู้ที่อยู่ใหม่ของเรา เธอหันมามองหน้าเขาเราจะไปอยู่ไหนกันคะนอนโรงแรมสักคืนสองคืนค่อยคิดกันเก็บเสื้อผ้าเข้าของที่จำเป็นเดี๋ยวนี้แล้วในแถมปล่อยไว้อย่างนั้นมันฟื้นมันก็กลับไปเองพ่อเลี้ยงสุริยาคงแค้นใจมากขึ้นปกรณ์ยักไหล่ช่วยไม่ได้เขาไม่อยู่กรุงเทพเหรอคะไม่รู้สิใครเป็นคนคาบข่าวไปบอกพ่อเลี้ยงว่าเราอยู่ที่นี่ ชายหนุ่มเบนสายตาไปยังตึกของมยุรีที่อยู่ติดกันก่อนตอบผมจะหาตัวให้ได้ภายในวันสองวันนี้สงสัยเอื้องฟ้าเหรอคะปกรณ์ยิ้มเครียดเขารู้จักสุริยาไหมเล่าแรมใจส่ายหน้าไม่ค่ะถ้าอย่างนั้นต้องเป็นคนอื่นใครคะมายุรีไม่น่าเป็นไปได้ปกรณ์โอบไหล่แรมใจพาเดินออกจากห้องรับแขกพลางพูดผมมีวิธีพิสูจน์ความจริงตอนนี้ช่วยเก็บข้าวของก่อน โรงแรมที่ปกรณ์พาแรมใจเข้าไปพักชั่วคราวนั้นเป็นโรงแรมเล็กๆตั้งอยู่ริมถนนวิสุทธิกษัตริย์โดยลงชื่อในสมุดผู้พักว่าดนัยชูพงษ์และภรรยาได้ห้องหมายเลข 28 อยู่ชั้น 2 มีเครื่องปรับอากาศเย็นสบายพอจัดเสื้อผ้าเข้าตู้เสร็จเรียบร้อยแรมใจก็โอบกอดคอผัวรักที่กำลังยืนหวีผมที่หน้ากระจกเงาของโต๊ะแต่งตัวแล้วกระซิบ บอกอะไรให้อย่างหนึ่งไหมเขาหันมาจูบหน้าผากเธอว่าไงจ๊ะเอาสิประจำเดือนไม่มา2 เดือนแล้วค่ะ ปกรณ์วางหวีลงบนแปรงก่อนหมุนตัวมาจับโคนแขนทั้งสองข้างของแรมใจบีบแน่นจริงเหรอแรมจะโกหกคุณทำไมชัยโย เขาตะโกนลั่นผมจะเป็นพ่อคนแล้วเธอยกมือขึ้นปิดปากผัวรักอย่าเอะอะไปสิคะยังอีกหลายเดือนงั้นเย็นนี้ต้องเลี้ยงฉลองไอ้ตีกันให้เต็มที่คุณหมายถึงใครก็ลูกเราไง <laughs> แน่ใจเหรอคะจะได้ผู้ชายก็ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วถ้าผู้หญิงล่ะก็รักเหมือนกันนะเธอลูบหน้าอกปกรณ์เล่นระวังตัวหน่อยนะคะอย่าเป็นอะไรไปตอนนี้เพราะคุณมีห่วงเพิ่มขึ้นแล้วเขายกมือขวาขึ้นเชยคางแรมใจไอ้สุริยาไม่ใช่เทวดามาจากไหนแต่เขามีพวกมากในกรุงเทพมันจะมาใหญ่กว่าผมไม่ได้ แรมใจไม่อยากต่อล้อต่อเถียงจึงเลี่ยงเข้าห้องน้ำขณะที่แรมใจกำลังอาบน้ำอยู่นั้นปกรณ์ก็ยกหูโทรศัพท์บอกโอเปอเรเตอร์ต่อไปยังหมายเลขที่ต้องการครู่เดียวมีคนรับสายที่นี่บ้านคุณมายุรี นั่นใครพูดเขาดัดเสียงให้ห้าวขึ้นเพียงพิษค่ะ จันอยู่ไหม
ออกไปข้างนอกกับแม่ค่ะ
ไปกับใครน่ะ
คุณมายุรีค่ะ
เมื่อไหร่กลับ
ไม่ทราบค่ะมีธุระอะไรสั่งไว้ได้
ขอบคุณมาก
ขอประทานโทษนะคะคุณชื่ออะไรดิฉันจะได้บอกพี่แจนถูก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมโทรมาอีกครั้ง กล่าวจบก็วางหูโทรศัพท์กลับเข้าที่แล้วจุดบุหรี่สูบพลางคิดว่าแจนคงไม่ปิดบังเขาแน่ถ้ารู้ความจริงว่าใครเป็นคนส่งข่าวเรื่องที่อยู่ของเขาไปให้สุริยาหรือไอ้แถมเพราะผู้หญิงคนนี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขามาก่อนและทั้งๆที่เห็นตำตาว่ามีเมียแล้วก็ยังแบะท่าให้เหมือนเดิมวิธีล้วงความลับจากผู้หญิงนั้นจะมีอะไรดีไปกว่าปรนเปรอสวาทให้ถึงอกถึงใจรองลงไปก็คือเงินซึ่งทั้งสองอย่างนี้เขามีพร้อมมูลอยู่แล้ว ในตอนค่ำวันเดียวกันนั้นปกรณ์ก็พาแรมใจออกจากโรงแรมไปกินอาหารที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งแถวถนนเยาวราชย่านการค้าซึ่งฝรั่งนักท่องเที่ยวขนานนามว่าไชน่าทาวน์ แรมใจรื่นเริงเหมือนนกตัวน้อยคุยจ้อไม่หยุดปากส่วนปกรณ์นั้นก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิพอรู้ตัวว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสกุลปิ่นไพรจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน อาหารจีนบนโต๊ะพร่องไปทีละน้อยทีละน้อยจนในที่สุดก็เกลี้ยงจานปกรณ์สั่งผลไม้กระป๋องแช่เย็นมาปิดท้ายรายการขณะที่แรมใจกำลังตักลิ้นจี่ในถ้วยเข้าปากปกรณ์ขอตัวเข้าห้องน้ำแล้วแอบโทรศัพท์ไปบ้านมายุรีครั้งคราวนี้แจนหรือโฉมนภาเป็นคนรับสาย
ที่นี่บ้านคุณมายุรีค่ะ
แจนอยู่ไหมครับ
กำลังพูดนั่นใครน่ะ
ปกรณ์
อ๋อพี่
อย่าเอะอะไปเขารีบบอกอยากพบแจนสักหน่อย
มีธุระอะไรเหรอคะ
พูดทางโทรศัพท์ไม่เหมาะ
แล้วพี่จะให้จันไปพบที่ไหน
บังกะโลงามดูพลีหมายเลข5ปลายสายเงียบไปพักจึงพูด
จะดีเหรอ
ทำไม
เดี๋ยวคุณแรมใจ
<laughs> ไม่เป็นไรนะเขาไม่ว่าหรอก
กี่โมงล่ะ
ชายหนุ่มยกข้อมือขึ้นดูเวลาสัก4 ทุ่มเป็นไง
ตกลงค่ะ
อย่าบอกใครนะ <laughs> ไหนว่าไม่กลัวเมียไงเล่าหญิงสาวหัวเราะกล่าวจบเขาก็วางหูโทรศัพท์ปกรณ์ยิ้มด้วยมุมปากพลางคิดว่าเขาจะวาดลวดลายบนเตียงให้แจ๋นคลั่งหงิงหงิงแล้วเรื่องราวทั้งหลายแหล่ที่เขาต้องการรู้ก็จะพลั่งพลูจากปากเธอจนฟังไม่ทันแต่ปกรณ์หารู้ไม่ว่าสาวใหญ่มยุรีผู้ประกอบอาชีพแม่เล้าลับๆนั้นก็เพิ่งวางหูโทรศัพท์เครื่องพ่วงในห้องนอนของเธอหลังจากดักฟังข้อความที่เขาคุยกับแจ๋นจนหมดสิ้นต่อจากนั้นเธอก็ยกหูขึ้นใหม่หมุนหมายเลขติดต่อกับสุริยาถ่ายทอดข้อความตามที่ได้ยินมาให้ฟังแล้วออกจากห้องลงบันไดไปชั้นล่างเรียกแจ๋นมาสั่ง คืนนี้อย่าออกไปไหนนะเอ้าทำไมล่ะคะเสสงจะมารับไปค้างคืนพัทยาเธอโกหกกี่ทุ่มคะ3แจ๋นทำหน้าชอบกล ว่ารอยยิ้มมยุรีเปลี่ยนเป็นบึ้งตึงโดยฉับพลันทำไมวะไม่อยากได้เงินหรือไงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแม่แล้วทำไมทำหน้าเหมือนอมสากกระเบือชมนภาหลบสายตาลงต่ำก็หนูเพิ่งเข้าห้องกับพ่อเลี้ยงเมื่อตอนบ่ายนี่เอง <laughs> แม่เล้าเค้นหัวเราะอ๋อพูดอย่างกับเองไม่เคยรับแขกวันละ2ประตูอย่างนั้นแหละให้พี่เอื้องไปแทนหนูไม่ได้เหรอเสียต้องการเองมยุรีตวาดแวดจะไปไหมไปค่ะจันพูดเสียงอ่อยว่าง่ายๆอย่างนั้นสิลูกเธอเปลี่ยนเป็นยิ้มแย้มตอนนี้ขึ้นไปนวดเส้นนวดสายให้แม่หายเมื่อยหน่อย เท่านั้นเองจันก็หมดโอกาสจะติดต่อกับปกรณ์เพื่อบอกเลิกนัดได้เพราะมายุรีคอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลาส่วนทางฝ่ายสุริยานั้นเมื่อได้รับข่าวจากมายุรีแล้วก็หันกลับมาเล่นงานไอ้แถมสมุนมือขวาที่ตกแต่งบาดแผลที่ท้ายทอยเรียบร้อยกำลังนั่งพับเพียบบนพรมสีแดงในห้องรับแขก
เมื่อไหร่ยมบาลจะลากคอมึงลงนรกสักทีวะโหพ่อเลี้ยงก็ยังมาเสือกแก้ตัวอีกผมเผลอไปนิดเดียวเท่านั้นไอ้พัด
สุริยาตะโกนเรียกมือปืนอีกคนเจ้าของนามนี้ปรากฏตัวอย่างรวดเร็ว
ครับ พาเด็กๆมึงสัก2 คนไปบังกะโลงามดูทีห้องเบอร์5 4 ทุ่มคืนนี้พบใครครับไอ้ปกรณ์จะไปนอนรอผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่นลากคอมันมาให้ได้
ผาดแสยะยิ้ม
เอาตัวไปเก็บไว้ไหนครับห้องใต้ตึกหลังนี้
แถมพูดลุกขึ้นยืนทันที
ผมขอทำงานแก้ตัว
พ่อเลี้ยงหันควับ
มึงจะไปให้มันกระทืบกลับมาหรือไงคราวนี้ไม่แล้วครับ
สุริยาคว้าคอเสื้อกระชาก
กูไม่ฆ่ามึงก็บุญแล้ว
ก่อนเวลานัด15 นาทีปกรณ์มานั่งดื่มเบียร์รอแจนอยู่ในบังกะโลหลังนั้นเสียงเพลงไทยสากลดังมาจากบ้านไกลๆทำให้บรรยากาศคึกครื้นขึ้นอีกพอ4 ทุ่มตรงก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเขาจึงลุกจากเตียงเดินไปถอดก่อนสิ่งที่ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนก็บังเกิดขึ้นตีนหนาๆแย่พรวดเข้ามาถีบหน้าอกปกรณ์กระเด็นไปปะทะเก้าอี้ล้มลงแล้วเจ้าของตีนร่างสูงใหญ่ก็ปรากฏกายให้เห็นพร้อมชายฉกรรจ์หน้าบอกบุญไม่รับอีก2 คน
ไอ้พาด
เขาอุทาน
เออกูเอง
ปกรณ์ทำท่าจะลุกขึ้นผาดกระตุกรีวอลเวอร์ออกจากเอวง้างนกแกลก
อย่าขยับนะเว้ย
รู้ได้ไงกูอยู่นี่ผาดยักคิ้วแผลบมีพลายกระซิบกูเว้ยสายตาปกรณ์จ้องจับที่ปืนกระบอกนั้นขณะถาม
พ่อเลี้ยงอยู่ไหนมึงอยากรู้ไปทำไม
ชายหนุ่มทำใจดีสู้เสือเพื่อหาโอกาสแย่งปืนก็จะไปกราบท่าน
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ส้นตีน
ด่าเสร็จก็พยักหน้าบอกลูกน้องให้จัดการตามคำสั่งพ่อเลี้ยงสุริยาทั้งสองจึงย่างสามขุมเข้าหาโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังบังทางปืนลูกพี่ปกรณ์ฉวยโอกาสนั้นพุ่งตัวเอาหัวกระแทกท้องไอ้หมอนั้นกระเด็นไปปะทะไอ้ผาดเสียหลักปืนหลุดจากมือล้มลงทั้งคู่แล้วเขาก็รีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนที่จะเป็นเป้าหมายให้คนเหยียบกราม
กระทืบมัน
ผาดร้องลั่นชายหนุ่มหันหลังเข้าข้างฝาแจกหมัดทั้งตีนซ้ายตีนขวาให้แก่คนแรกที่บุกเข้ามาถี่ยิบจนล้มไม่ลงแต่ชั่วอึดใจเดียวเขาก็เริ่มเสียเปรียบเมื่อไอ้ผาดกับลูกน้องอีกคนหนึ่งช่วยกุ้มลุมเป็นสามแรงแข็งขันน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟฉันใดปกรณ์ก็ฉันนั้นในที่สุดเข่าทั้งสองข้างก็หมดกำลังทรงตัวอยู่ไหวทรุดฮวบลงกับพื้นห้องปล่อยให้หมาหมูสวาปามกันตามสบายจนน่วมไปทั้งตัวแต่ก่อนที่สติสัมปชัญญะจะดับวูบลงปกรณ์นึกเครียดแค้นแจ๋นเป็นคนสุดท้ายเพราะแน่ใจว่าเธอคือตัวการที่คอยส่งข่าวความเคลื่อนไหวของให้สุริยาตลอดเวลา
รีบหามันขึ้นรถ
พาสั่งลูกน้องทั้งสอง
ก่อนที่คนในบังกะโลหลังอื่นจะแห่มาดูเหตุการณ์เว้ย
ไม่ถึงนาทีร่างอันไร้สติของปกรณ์ก็มานอนเหยียดยาวอยู่บนรถโฟล์กตู้สวาเกนแล้วรถคันนั้นก็แล่นออกไปอย่างรวดเร็ว พ่อเลี้ยงสุริยาหัวร่อราเมื่อเห็นผู้ที่เขาเสียเงินก้อนใหญ่ติดตามค้นหาตัวมานอนสลบสลายอยู่ในห้องใต้ดินในลักษณะบอบช้ำจนจำหน้าแทบไม่ได้
มึงแน่มากไอ้ผาด
พ่อเลี้ยงชมต่อหน้าอินถาและแถมซึ่งนั่งกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลาเพราะทำงานผิดพลาดหลายครั้งหลายครา
มือมึงยังดีเหมือนเดิม
ผาดยิ้มแป้น
ถ้าตอนนั้นพ่อเลี้ยงไม่ใช้ผมไปติดต่อขอซื้อฝิ่นจากพวกห่อที่ดอยตุงแล้วก็ไอ้ประกรณ์เสร็จผมตั้งแต่เชียงใหม่แล้วจริงกูเชื่อ
แถมอินถารอบสบตากันด้วยการคันอวัยวะเบื้องล่างเป็นกำลังแต่ไม่กล้าแสดงอะไรออกมา
นั่งเฉยกันอยู่ทำไมวะ
สุริยาตะโกนลั่น
ใครก็ได้ไปปลุกทรยศให้ตื่นมากูจะสัมภาษณ์มัน
คำสั่งพ่อเลี้ยงเหมือนประกาศสิทธิ์จากพระเจ้าอินถารีบลุกไปตักน้ำใส่ถังมาราดโครมลงบนใบหน้าของปกรณ์ทำให้เขารู้สึกตัวลืมตาขึ้นกระพริบถี่ๆแล้วหันมองรอบๆสุริยาไม่รอช้าใช้มือซ้ายจิกหัวแล้วตบหน้าด้วยกำปั้นขวาฉาดเบอร์เลอ
มึงทำกูเจ็บแสบนัก
ปกรณ์ขบกรามแน่นข่มความเจ็บปวดก่อนพูด
ผมไม่ได้หักหลังพ่อเลี้ยง
ดวงตาทั้งสองข้างของสุริยาลุกวาว
ฝิ่นครึ่งตันกูชิบหายวายป่วงเพราะมึง
อย่าเข้าใจผิดสิครับตำรวจตระเวนชายแดนมาคอยดักจับอยู่ก่อนแล้ว
มึงเป็นสายเพื่อแดกสินบนใช่ไหม
เปล่าตีนหนาๆหุ้มด้วยเกือกหนังสีดำเบอร์9เหวี่ยงเข้าที่ชายโครงดังพลักปกรณ์ตัวงอใบหน้าบูดเบี้ยวแต่ร้องไม่ออกเพราะจุกเสียด
ไอ้สัตว์
พ่อเลี้ยงคำราม
ปากแข็งนัก
แถมพรวดพราดลุกขึ้นยืนด้วยความมันเคี้ยว
ขอผมเล่นด้วยคน
สุริยาหันขวับ
ไม่ต้องเสือก
ปกรณ์กวาดสายตาไปยังใบหน้าผู้ที่ยืนล้อมรอบตัวเขาทีละคนจนถึงอินถาซึ่งสนิทสนมกันมากที่สุดเพราะเคยเห็นอกเห็นใจกันมาก่อน
หรือช่วยอธิบายพ่อเลี้ยงให้เข้าใจอัวผิดทีสิวะ มันจะไปรู้เรื่องความระยำตำบอลของมึงได้ยังไง
สุริยาตวาดผมไม่มีความลับสำหรับอินถา
มึงบอกกูมาดีกว่ามึงคายอะไรให้ตำรวจฟังมั่ง
ปกรณ์ส่ายหน้า
ไม่เคยเลยมึงอยากเจ็บตัวหรือไง
คงมีใครใส่ไฟผมแน่พ่อเลี้ยงก้มลงกระชากคอเสื้อหลังตัวชายหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายติดมือขึ้นมา
เอาลำใจไปซ่อนไว้ไหน
ปกรณ์นิ่งเงียบไม่ยอมปิดปากพูดกำปั้นของสุริยาฟาดปากคลึงจมูกคลึงจนเลือดสดๆไหลย้อย
ฆ่าผมซะอ๋อมึงได้ตายแน่แต่ไม่ใช่ลูกปืนอย่างที่กูทำกับคนอื่นนะเชือดเนื้อมันทีละชิ้นโยนให้หมาแดก
แถมโพร่งออกมาตามนิสัยลูกอีช่างเสือก
มึงอย่าทะลึ่ง พ่อเลี้ยงครับ
อินถาขยิบตาผมคิดว่าพอพูดกับปกรณ์รู้เรื่องครับ สุริยาพยักหน้าช้าๆ
ได้อย่างนั้นมันจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวแต่กูขีดเส้นตายเพียงคืนนี้เท่านั้นไถ่หางแดงนี่ยังไม่ยอมพูดความจริงฆ่ามันด้วยวิธีผ่อนส่งให้มันอดข้าวจนตายเข้าใจไหม
ครับอินถารับคำ
ขังมันไว้ในนั้น
พ่อเลี้ยงชี้ไปในห้องเก็บฝิ่นที่มีลูกกรงล้อมรอบ
ไอ้นี่ฤทธิ์มากนัก